สวัสดีครับปืนปั้นนะครับผมสุทธิรักษ์ จันทร์เลื่อนนะครับผมเป็นคนที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำงานหักโหมเกินไปครับกับการที่เราทำงานไปสตรีมมิ่งนั่งหน้าคอมมาแล้วแบบ 4-5 ชั่วโมงต่อวันปวดคอปวดหลังเหนื่อยง่ายแล้วก็ผมเป็นภูมิแพ้ด้วยครับร่างกายเราเริ่มแบบตอบสนองผิดปกติครับเราทำอะไรก็เหนื่อยง่ายหายใจไม่ค่อยออกครับแล้วก็นอนเนี่ยรู้สึกว่าจะนอนไม่ค่อยหลับด้วยครับมีอาการเครียดด้วย ก่อนที่จะเริ่มออกกำลังกายเนี่ยมันต้องแบบว่า ทำยังไงอ่ะให้เราอยากจะมาออกกำลังกายนะครับผมก็เลยมีแรงบันดาลใจว่าเอ้ย วันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะถ่ายรูปแบบลง IG สักครั้งแบบอยากหุ่นดีกับเขามากเกิดมาหนึ่งครั้งครับอยากแบบสมมติตอนแก่อยากเก็บภาพว่าแบบเอ้ยไปเล่าให้ลูกหลานฟังว่าอ่ะครั้งหนึ่งตอนวัยรุ่นอ่ะเอ้ยเราเคยแบบหุ่นอย่างนี้นะก็เลยตัดสินใจมาออกกำลังกายครับ แล้วก็หลังออกต้องบอกเลยว่า 1-3 เดือนแรกเนี่ย เราก็ออกไม่ค่อยถูกด้วยความที่เราเป็นมือใหม่ด้วยเป้าหมายของผมคือสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เพิ่มน้ำหนักใช่ไหมครับแต่ว่าช่วงที่ผมผอมอ่ะผมมาออกกำลังกายผมกลับพาตัวเองไปวิ่ง <laughs> แล้วก็พาตัวเองไป cardio ทางที่แบบเอ้ยเราตัวผอมอ่ะเราควรจะแบบ weight ดีกว่าไหมฝึก weight ดีกว่าไหมแต่ก็ผิดตรงนั้นไป <laughs> ทางที่แบบเอ้ยเราควรจะมายก weight ดีกว่าเราก็ออกไม่ค่อยถูกด้วยความที่เราเป็นมือใหม่ด้วยก็จะแบบเอ้ยท่านี้มันเล่นยังไงวะเฮ้ยเราออกไปเราจะเห็นผลไหมอะเราต้องกินอะไรเราต้อง manage เวลายังไงก็จะยากที่ตรงนี้ครับแต่ว่าพอเราผ่านจุดนั้นมาได้รู้สึกว่า เอาตัวเองแบบมาออกทุกวันได้เราก็จะชินมันไปเองแล้วก็เรารู้สึกว่าแบบเรา happy นะกับการออกกำลังกายมันไม่ได้เป็นการฝืนนะครับมันเป็นการที่แบบเรามีความสุขทุกครั้งที่เราได้มาฟิตเนส ผมก็จะใช้เวลาให้กับตัวเองเนี่ย1วันผมใช้การออกกำลังกายเนี่ย ไม่เกิน2ชั่วโมงครับ4วันต่อสัปดาห์ครับก็คือวันแรกผมจะแบ่งเป็นเล่นอกกับหลังแขนวันต่อมาเป็นไหล่หน้าแขนครับวันต่อมาก็จะเป็นหลังเพียวๆเลยแล้วก็วันที่4จะเป็นขาครับแล้วก็จะพัก 1-2 วันครับแล้วก็จะมาเริ่ม run โปรแกรมใหม่ครับต้องบอกเลยว่าเมื่อก่อนผมเป็นคนกินเละเทะมากขนมอะไรนะคือกินหมดเราชอบเนาะแล้วก็หมูกระทะเนี่ยต้องบอกเลยว่ากินทุกวันครับตั้งแต่มาออกก็เลยเปลี่ยนตัวเองแต่ว่าไม่ได้ 100% ขนาดนั้นครับที่จะคุมอาหารผมก็อาจจะเป็นการที่ผม ก็กินเหมือนเดิมครับแต่ว่า1วันนะผมจะกินโปรตีนให้ครบด้วยการที่เราสร้างกล้ามเนื้อเราต้องกินโปรตีนนะครับ2เท่าของน้ำหนักตัวครับแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ได้สร้างอาจจะกิน1เท่าของน้ำหนักตัวครับแต่ว่าผมไม่ได้ fix ว่าวันนี้ผมจะกินไก่เนี่ยให้ครบ120กรัมนะคือต้องกินแต่ไก่แต่ว่าผมจะกินแบบไก่ด้วยหมูด้วยอาจจะมีถั่วบ้างอะไรอย่างงี้ครับเน้นสารอาหารให้มันครบก็พอแล้วครับ ตั้งแต่ผมเริ่มออกนะครับผมออกมาได้เดือนนี้ครบ1ปีพอดีครับเป็น1ปีที่รู้สึกว่า happy ผมก็พูดตรงๆผมไม่คิดว่าตัวเองจะออกกำลังกายได้นานขนาดนี้ด้วยความที่แบบเมื่อก่อนมาออกแล้วก็แบบเกลียดจังเลยอ่ะเฮ้ยไปดีไหมนะหรือจะเอาเวลาไปกินหมูกระทะกับเพื่อนดี <laughs> พอเราออกจริงๆอ่ะเราก็รู้สึกว่าตัวเอง manage เวลาได้นะ แต่ด้วยความที่ผมอ่ะต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้คุม 100% ขนาดนั้นครับผมอ่ะจะออกกำลังกายให้ตัวเองอ่ะมีความสุขก็คือผมไม่ได้ fix ว่าแบบอุ๊ยเราจะไม่กินอาหารที่แบบ ของหวานเลยแต่ว่าเป็นการที่เราออกแล้วเราไปกินได้มากกว่าเราออกแต่ว่าเราใช้แคลอรี่ต่อวันครบมากกว่าครับ เป้าหมายของผมคือการเพิ่มน้ำหนักผมรู้สึกว่าตัวเองดูเต็มขึ้นดูแน่นขึ้นใส่อะไรก็แบบดูมั่นใจขึ้นครับดูแข็งแรงอะครับแบบบุคลิกมันดูน่าเชื่อถือมากกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนคือผอมแห้งแบบเพื่อนทักแบบ เฮ้ยเหมือนแบบนอนไม่พอนอนน้อยเล่นแต่เกมตัวผอมอะไรแบบนี้ครับตอนนี้ก็ดีขึ้นมากๆเลยครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยใส่เสื้อผ้ามันโอเคขึ้นครับแล้วก็ รู้สึกว่าเราแข็งแรงขึ้นเราหายใจคล่องขึ้นอาการภูมิแพ้เราหายไป ทำให้เราแบบสดใสขึ้นด้วย ด้วยความที่ผมทำงานหน้ากล้องนะครับผมก็รู้สึกว่า เรามั่นใจที่จะพูดกับคนหน้ากล้องอ่ะมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็อาจจะมีคนติดต่อให้เราไปถ่ายแบบนู่นนี่นั่นซึ่งมันก็เป็นแบบความฝันของเราครับแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบผลพลอยได้จากการที่เราออกด้วย การที่เราเอาชนะใจตัวเองเนี่ยคือผมรู้สึกว่าผมภูมิใจมากที่สุดเพราะว่าผมก็ไม่คิดว่าอย่างที่บอกไปอ่ะผมไม่คิดว่าตัวเองจะออกกำลังกายได้นานขนาดนี้ครับแต่ว่าเราก็ทำได้แล้วเราก็มีความสุขไปกับมันด้วยร่างกายก็เหมือนบ้านครับที่เราย้ายออกไม่ได้ตลอดชีวิตเราอยากอยู่บ้านแบบไหนอ่ะผมว่าเราเลือกได้ผมอยากให้ทุกคนนะครับหันมาออกกำลังกาย แล้วก็หันมารักตัวเองครับเพราะว่า เรามักจะสนใจแต่แบบสิ่งต่างๆจนเราลืมสนใจตัวเอง ก็ถ้าเราได้ออกกำลังกายแล้วผมว่า มันจะสร้างสิ่งที่ดีให้กับเราแน่นอนครับทั้งในด้านร่างกายในด้านจิตใจแล้วก็ จะทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นแน่นอนครับ